วาทพุทธทาสทำบุญปีใหม่ต้องไม่งมงาย ต้องลืมหูลืมตาสว่างไสว แจ่มแจ้งขึ้น ภาพประกอบจากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญ สวนโมกกรุงเทพมหานคร วาทพุทธทาสภิกขุทำบุญปีใหม่ต้องไม่งมงาย ต้องลืมหูลืมตาสว่างไสวแจ่มแจ้งขึ้น เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่คือทำบุญ ด้วยคาดหวังให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเป็นปีที่ดีในด้านต่างๆระยะหลังๆจึงเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมทำบุญส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่เพื่อตอบโจทย์ดังกล่าว เช่นไหว้พระวัด9วัด สวดมนต์ข้ามปีและอื่นๆ พระธรรมโกษาจารย์หรือรู้จักในนามพุทธทาสภิกขุ พ.ศ. 2449 ถึง 2536 เคยแสดงธรรมเทศนาเกี่ยวกับการทำบุญวันขึ้นปีใหม่ไว้เมื่อปีพ.ศ. 2514 ซึ่งในที่นี้ขอคัดย่อเนื้อหามาบางส่วน ดังนี้ ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาพิเศษ ปรารภเหตุเป็นอภิรักขิตสมัยกล่าวคือวันขึ้นปีใหม่ การทำบุญในวันปีใหม่นี้อย่างน้อยที่สุดมันก็จะต้องทำด้วยความรู้สึกคิดนึกชนิดที่เป็นความไม่ประมาท ที่ว่าได้ล่วงมาปีหนึ่งแล้วก็จะได้ทำให้ดีในปีต่อไป การทำบุญมันจึงมีอยู่กัน3ชั้นอย่างนี้ ทำบุญให้สบายใจเหมือนคนที่ทำกันทั่วไปนี้ ไม่ยาก ทำตามเขาว่าละเมอเพ้อเพ้อไปก็ยังอิ่มอกอิ่มใจได้ แม้ที่สุดจะเป็นบุญปลอมก็ยังอิ่มอกอิ่มใจได้เหมือนคนมีเงินปลอมเมื่อไม่รู้ว่าปลอมมันก็สบายใจว่ามีเงินมากได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเอาแต่ความอิ่มใจเป็นหลักนั้น ยังไม่ปลอดภัยยังจะต้องระวังให้ดีๆว่ามันอิ่มอกอิ่มใจถูกต้องจริงๆหรือเปล่า ทีนี้บุญชั้นที่2ก็คือให้มันเห็นชัดลงไปว่ามันล้างบาป อะไรที่เป็นบาปมันก็ทำให้หมดไปสิ้นไปเช่นนะว่าความขี้เหนียวเป็นสิ่งที่ทำให้ร้อนใจ ก็ทำบุญเพื่อจะล้างความขี้เหนียวนั้นเสีย คือการบริจาคเพื่อจะทำลายเสียซึ่งมัจฉริยะดังนี้เป็นตัวอย่างเรียกว่าทำบุญเพื่อล้างบาป ส่วนอันสุดท้ายนั้นทำบุญเพื่อจะให้ส่งขึ้นไปจนถึงระดับที่มีบุญเต็มปรี แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็เลยอยากจะให้หยุดเวียนว่ายตายเกิด จึงทำไปในทางที่เป็นวิชาความรู้ ให้รู้ว่าถ้ายังมีความหลงมีอวิชชามีตัวกูมีของกูอยู่เพียงใดแล้วยังมีความทุกข์อยู่เพียงนั้นแม้จะเป็นตัวกูในสวรรค์ชั้นฟ้า ชั้นพรหมอะไรก็ตาม จึงมุ่งที่จะทำลายล้างเสียซึ่งความผูกพันของอวิชชา อย่าให้มีความรู้สึกกว่าตัวกูของกูอีกต่อไปดังนี้ ในวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ทำบุญปีใหม่ด้วยการตักบาตร ด้วยการรับศีลด้วยการฟังเทศน์เป็นต้นมันจะนำมาซึ่งความอิ่มใจหรือว่ามันจะนำมาซึ่งการล้างบาป หรือว่ามันจะนำมาซึ่งความหลุดพ้น ก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะกระทำ แต่อยากจะได้ให้สังเกตอยู่สักข้อหนึ่งว่า เมื่อตอนเช้านี้ก็มีการกล่าวคำถวายทานตามธรรมดาว่า อิทังวัตเมธานังอาสวะขยาวหังโหตุอย่างนี้ถึง3ครั้งซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีของที่นี่ แต่แล้วขอให้พิจารณาดูจากถ้อยคำที่ว่านั้นว่า อิทังวัตเมธานังทานของข้าพเจ้าวันนี้หนออาสวะขยาวหังโหตุจงเป็นสิ่งนำมาซึ่งความสิ้นไปแห่งอาสวะ คำว่าความสิ้นไปแห่งอาสวะนั้นมันหมายความว่า หมดกิเลสหมดอวิชชาหมดตัณหาหมดอุปาทานหรือที่เรากล่าวกันตามธรรมดาว่าหมดตัวกู ของกูโดยสิ้นเชิงเมื่อมีการถวายทานยังมีความประสงค์ว่าให้ทานนี้เป็นไปเพื่อความหมดแห่งตัวกู ของกูดังนี้ถ้ามันเป็นได้อย่างนั้นจริง เพราะว่าทำบุญปีใหม่มันต้องไม่งมงายมันต้องไม่หลับหูหลับตาอยู่อย่างเดิม มันจะต้องลืมหูลืมตาสว่างไสวแจ่มแจ้งขึ้น ถ้าจะว่าอิทังวัตตเมธานังอาสวัคยาวหังอีกต่อไปแล้วขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ให้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เป็นไปตามนั้นได้จริงๆ ก็จะเรียกได้ว่าการทำบุญนั้นสมกับที่จะว่าเป็นการทำบุญปีใหม่ และเป็นปีใหม่เอี่ยมทีเดียว